มีการปล่อยตัว 6 ผู้ต้องขังทางการเมืองนะครับ เข้าเกณฑ์อภัยโทษนะฮะ 6 คนมีป้าอัญชลีปรีเลิศสมบัติทองย้อยคนนี้เคยเป็นกาดของคนเสื้อแดงไงนะคุณศิลภพพุ่มพึ่งพุทธคุณธนายุทธนายุทธยาคุณธนาพรธิปกรณ์ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ5แห่งคือเข้าเกณฑ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะฮะก็คนที่อายุมากสุดก็คือป้าอัญชันอดีตข้าราชการวัย69ปีแล้วนะถูกขัง8ปี4เดือน19วันนะฮะแล้วก็คนอื่นๆมาด้วยนะฮะก็ทีนี้ดูจากข้อมูลยอดผู้ต้องขังคดีทางการเมืองที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนทราบนะลดลงเล็กน้อยฮะจำนวนอย่างน้อยเนี่ย47คน47คนเป็นผู้ต้องขังที่ไม่ได้รับการประกันตัว28คนถึงที่สุดแล้วคดีที่สุดแล้ว18คนแล้วก็เยาวชนถูกคุมขังอีก1คนนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นอีก6คนที่เป็นผู้ต้องขังทางการเมืองเข้าเกณฑ์อภัยโทษนะครับ